สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงที่ดาวใหญ่ๆสำคัญเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือราหูเนี่ยมีการย้ายคือวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ จากเดิมเนี่ยเขาอะอยู่ในส่วนของเรือนที่เรียกว่าเรือนกัมมะนะคะ แล้วเขามีการเคลื่อนย้ายเนี่ยเข้าสู่ในเรือนสุภะ สุภะคืออะไร สุภะก็คือความเจริญงอกงาม ความมีความสุขนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีเมถุนพอเขาย้ายมา ราหูเขาย้ายมาเนี่ย พลังงานที่จะเกิดขึ้นมีพลังงานอะไรบ้าง ความหมายแรกก็คือเป้าหมายชีวิตจะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความหวังนะคะที่เคยเลือนลางจะเริ่มมีแสงนำทางนะคะ โอกาสความสำเร็จใหม่ๆก็กำลังจะเปิดประตูเข้ารับ เพราะว่าอย่าลืมนะคะราหูเขาอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยเขาจะยาวไปถึง1ปีครึ่งเลยนะคะ และเป็นจังหวะที่จักรวาลเปิดโอกาสให้พบเส้นทางใหม่ๆที่แท้จริงของตัวเองค่ะ ดาวดวงที่2 ดาวพฤหัสเขาจะมีการย้ายวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 พฤหัสนะคะ เขาเป็นดาวของความรู้ ดาวครูบาอาจารย์ ดาวของความดีและดาวของความโชคลาภด้วยนะคะ เพราะพฤหัสถ้าของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ พฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของหุ้นส่วนคู่ของคนรักด้วย เพราะฉะนั้นเขาย้ายจากเดิมที่เขาอยู่ในเรือนที่เป็นวินาศ วินาศคือการสูญเสียหรือการดับสูญสิ้นไป วินาศนะคะ การพวกนี้พอเขาย้ายเนี่ยเขามาย้ายมาทับลัคนาชาวราศีเมถุนโดยตรง เพราะฉะนั้นพลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วง 13 พฤษภาคมเป็นต้นไป บุญเก่าจะเริ่มส่งผลนะคะ โอกาสแห่งการเรียนรู้ การเติบโตจะเริ่มแบ่งบานขึ้น โชคชะตานะคะ จะได้รับการคุ้มครองชีวิตเนี่ยจะเบาขึ้น แข็งแรงขึ้น เพราะว่าพอเขาย้ายมาในวันที่ 13 ใช่ไหมคะ วันที่ 13 เนี่ยพอเขาย้ายมาเขาเป็น เดือนนี้ด้วย เขาย้ายมาเนี่ยตำแหน่งที่เขาได้นะคะ เขาเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลย อุจจาวิราช องค์เกณฑ์โอเกณฑ์พวกนี้นะคะ ซึ่งพอเขาย้ายเข้ามานี่แน่นอนความเข้มแข็งของเขาของเจ้าดวงชะตาก็จะดีขึ้นนะคะ คราวนี้ เพราะนั้นน่ะ พอเขาย้ายมาอย่างเงี้ย เจ้าชะตาเองนะคะ อาจจะต้องมีการแบบต้องอาศัยความรู้นะคะ แล้วก็คุณธรรมด้วยที่จะส่งเสริมทำให้ ชีวิตเนี่ยดีขึ้น พฤหัสเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยใครแบบว่านั่งอยู่เฉยๆนะ คุณก็ต้องแบบต้องช่วยใครที่มีความเพียร ด้วยพฤติกรรมของพฤหัสเขาเป็นอย่างนั้น แล้วก็คราวนี้มาดูดาวดวงสุดท้ายคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เขาย้าย19 พฤษภาคม 2568 ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งบททดสอบ และก็เป็นดาวที่ค่อนข้างมีความอดทนสูง เขา